คนมีบุญบารมีสูง มักจะเป็นคนที่มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง เป็นคนสู้ชีวิต พึ่งพาตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง ไม่ชอบเป็นภาระใคร คนแบบนี้เขาจะมีพลังบวก เวลาทำอะไรก็จะมุ่งมั่น และจะลงมือทำจนสำเร็จ สอง มีความสงบ ร่มเย็นอยู่ภายในใจ รู้จักปล่อยวาง และไม่สะสม อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรวางได้ก็รู้จักวาง สาม นิ่งได้ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย ไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆ ดังนั้นมันจึงทำให้คนแบบนี้เป็นคนที่กล้า พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาและความกลัว สี่ มีจิตใจเมตตาให้อภัยได้กับทุกคน ต่อให้คนอื่นจะมองเขาไม่ดี แต่เขาก็ไม่เคยเก็บเอามาใส่ใจ หรือพูดง่ายๆ ถ้าอโหสิกรรมให้เขาได้ ตัวเราก็มีความสุขด้วย ห้า เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งอยู่ในตัว สามารถให้กำลังใจตัวเองได้ และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป โดยที่ไม่ยอมแพ้ แม้อุปสรรคปัญหาจะถาโถมเข้ามามากแค่ไหนก็ตาม หก ความสุขได้กับทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม เพราะเขารู้ว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไร เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับเรื่องอะไรที่แย่ๆ และเรื่องที่มันบั่นทอนจิตใจ เจ็ด เป็นคนที่อยู่ไหนก็มีความสุขได้กับทุกสิ่ง เพราะไม่ต้องไปมัวนึกถึงแต่สิ่งที่ขาด และวิ่งตามคนอื่น หรือสิ่งที่ไม่มี แปด เป็นคนที่มีสติรู้เท่าทันคน รู้ตัวอยู่เสมอ รู้เขารู้เรา รู้จักแยกแยะออกว่าอะไรดี อะไรไม่ดี และไม่ไปตัดสินคนอื่น แต่จะมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยความเข้าใจ เก้า มีเป้าหมายและทางเดินของชีวิตตัวเอง และมักจะเป็นคนที่รู้สึกชัดเจนกับตัวเองเสมอ ชอบที่จะหาความรู้วางแผนชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดี สิบ มีแต่คนรักและนับถืออย่างสูง เขาจะรู้จักให้เกียรติคนอื่นและให้เกียรติตัวเองด้วย